สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อังคณารัตน์เล่าชัด สาเหตุไม่ออกจากบ้าน ลั่นมรดกของฉันอย่ามาบุกรุก อังคณารัตน์เล่าชัด สาเหตุไล่มะนิชออกจากบ้าน ลั่นมรดกของฉันอย่ามาบุกรุก วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า เฟซบุ๊ก สรยุทธ์ สุทัศนจินดา กรรมกรข่าว รายงานว่า นางสาวอังคณารัตน์ให้การกับตำรวจว่า เจตนาที่มาโรงพักในวันนี้คือ ต้องการนำเงิน สามจุดหนึ่ง ล้านบาท ที่เหลือในบัญชีมาคืน โดยจะให้ลูกคนเล็กวัย สิบเอ็ด ปี หนึ่ง ล้านบาท คนกลางนายอัตพล ห้าแสน บาท และให้นายมนิต หนึ่งจุดหก ล้าน หลังจากคืนเงินก็ขอแยกทางกับสามี ไม่ให้อยู่ในบ้าน และขอทวงทองรูปพรรณสร้อยคอ แหวน น้ำหนัก สอง บาท ที่ตนซื้อให้สามี คืนมาด้วย หลังจากนี้ตนจะให้นายมนิตออกจากบ้านภายใน สาม วัน เพราะบ้านหลังนี้เป็นมรดกของตน หากเข้ามาบุกรุกก็จะแจ้งความดำเนินคดีทันที เพราะไม่มีความสัมพันธ์แบบสามีภรรยาอีกแล้ว ด้านนายมนิตเปิดเผยว่าวันนี้ยังไม่มีการถอนแจ้งความจนกว่าจะดำเนินการตามข้อตกลงเรียบร้อย ถึงมาถอนแจ้งความภายหลัง ไม่อยากให้เกิดปัญหาซ้ำ กลัวฝ่ายหญิงหายไปอีก ส่วนข้อตกลงมอบเงินให้ลูกคนเล็กกับคนกลาง มีข้อตกลงเอาไว้ว่า ลูกคนเล็กเบิกเงินได้ตอนอายุ ยี่สิบ ปี ส่วนลูกคนกลางที่ตอนนี้อยู่ม หก จะให้เบิกเงินได้ตอนอายุ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ